สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Zi-O DX Poppy Ridewatch นะครับสำหรับ Ridewatch ตัวนี้ก็เป็น Ridewatch ของ Legend Rider Kamen Rider Poppy Tokimeki Crisis Gamer Level X นั่นเอง ซึ่ง Poppy Ridewatch ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในชุด DX Ridewatch Special Set ที่เหล่า Ridewatch ในชุดนี้ได้มาจากการโหวตจากผู้ชมทางบ้าน ที่ว่าอยากให้ Ridewatch ตัวไหนออกมาเป็นในรูปแบบของ DX มากที่สุดก็ได้แก่ Eternal Ridewatch Kalis Ridewatch Five Accel Ridewatch Chronos Ridewatch และ Poppy Ridewatch ตัวนี้นี่เองสำหรับ Poppy Ridewatch ตัวนี้ครับผมก็ซื้อแยกมา เพราะว่าอยากเก็บเฉพาะ Ridewatch ที่สามารถอ่านชื่อบน Ziku-Driver ได้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัว Chronos Ridewatch เองเนี่ยก็สามารถอ่านเป็นชื่อเฉพาะได้เช่นกัน แต่ว่าในจังหวะที่ผมกำลังจะซื้อนะครับตัว Chronos Ridewatch ก็หมดไปซะก่อนนะครับทำให้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ตัว Chronos Ridewatch มานะครับอ่าแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนของหน้าปัดด้านหน้าก็จะเป็นสีขาว ในส่วนของ body ก็จะเป็นสีชมพู ซึ่งก็เป็นสีธีมของ Kamen Rider Poppy ในส่วนด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Kamen Rider Poppy ในส่วนของปีก็จะเป็นปี สองพันสิบแปด เมื่อหมุนมาก็จะเป็นหน้าของ Kamen Rider Poppy แล้วก็ในส่วนของมุมอื่นๆ ในส่วนของ pin ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้าแปด แล้วเราก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู สำหรับเสียงแรกก็คือ ป๊อปปี้
ピプペポパワーで戦うマスコットライダーはパッピーだ。
ถัดมาก็จะเป็นคำบรรยายของ Ridewatch ตัวนี้ ซึ่งก็คือ Mascot Rider ผู้ที่ต่อสู้ด้วยพลังปิปุเปโปะนั่นก็คือ ป๊อปปี้
ピプペポパワーで戦うマスコットライダーはパッピーだ。ピプペポパワーで戦うマスコットライダーはパッピーだ。
แล้วเราก็ไปเล่นกับเข็มขัด Ziku-Driver กัน และนี่ก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ในการใช้ Poppy Armor ซึ่งก็คือ Armor Time Buckle Up แล้วก็เป็นเสียงเหมือนตอนที่ Kamen Rider Poppy แปลงร่าง แล้วก็จบท้ายด้วย Poppy ในส่วนของหน้าปัดก็จะเป็นคำว่า Poppy แล้วก็ปี สองพันสิบแปด แล้วเราก็มาลองใช้ท่าไม้ตายกันดู
ポッピー。ときめき。
สำหรับท่าไม้ตายก็จะเป็น Poppy แล้วก็โทคิเมคิ
ときめき。
フィニッシュタイム。ポッピー。ときめきタイムブレイク。アーマータイム。フィニッシュタイム。ポッピー。タイムバースト。ライダーフィニッシュタイム。ポッピー。ときめきトワイスタイムブレイク。
フ
エグゼイド。ポッピー。ときめきクリティカル。ファイナルフォームタ
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของตัว Poppy Ridewatch สำหรับลูกเล่นโดยรวมก็จะยังคงเหมือน Ridewatch ปกติทั่วไป แต่ความพิเศษของ Ridewatch ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน Ridewatch ไม่กี่ชิ้นที่สามารถอ่านชื่อเฉพาะบน Ziku-Driver ได้ อีกทั้งถ้าเราพูดถึงในแง่มุมของไรเดอร์หญิงที่ได้ออกมาเป็น Ridewatch ก็จะมีเพียงแค่ Kamen Rider Poppy แล้วก็ Kamen Rider Tsukuyomi เท่านั้น ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่อยากสะสมสินค้าที่เป็นไรเดอร์สาวๆ หรือชื่นชอบในซีรีส์ Kamen Rider Ex-Aid Poppy Ridewatch ตัวนี้ก็ควรค่าแก่การสะสม ซึ่งถ้าใครที่ไม่อยากสะสมทั้งชุด ผมก็เห็นพ่อค้าหลาย ๆ ท่านก็นำเอามาแยกขายกันอยู่บ่อยๆ ก็เรียกได้ว่าหาได้ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนักนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ